ในพิธีเปิดการประชุมสุดยอดบริษัทข้ามชาติครั้งที่ 6 ที่จัดขึ้นที่เมืองชิงเต่ามณฑลซานตง สถาบันความร่วมมือการค้าระหว่างประเทศของกระทรวงพาณิชย์จีน ประกาศรายงานว่า ระหว่างปี 2013 ถึง 2023 ค่าใช้จ่ายด้านการวิจัยในจีนของบริษัทข้ามชาติมีการเพิ่มมากขึ้น 86.5% ข้อมูลจากรายงานแสดงว่าในช่วง 10 ปีมานี้ ค่าใช้จ่ายด้านการวิจัยของบริษัทข้ามชาติขนาดกลางและขนาดใหญ่ที่ลงทุนในประเทศจีนนั้น เพิ่มจาก 201,510 ล้านหยวน หรือประมาณ 947,097 ล้านบาท เป็น 375,760 ล้านหยวน หรือประมาณ 1.766 ล้านล้านบาท เพิ่มมากขึ้น 86.5% รายงานระบุว่าหลายปีมานี้ด้วยการพัฒนาระบบการคุ้มครองสิทธิทรัพย์สินทางปัญญาของจีน และการเปิดประเทศทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี บริษัทข้ามชาติมีความปรารถนาที่จะลงทุนด้านการวิจัยที่ประเทศจีนมากยิ่งขึ้น ขนาดการลงทุนก็ขยายตัวมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง